ใกล้แล้ว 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 เหลืออีก นั่น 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 เอ้ย ได้ปะ ไม่รู้ท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องลอง ด้านหลังอีกท่านผู้ชม ขอจบคลิปนี้ก่อนได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป ท่านผู้ชม ตอนนี้ ขอจบคลิปนี้ไปสำหรับ 27 คิว อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม และบ๊ายบาย หมุน ผมจะหมุนให้ท่านผู้ชมดูก่อนครั้งหนึ่งก่อนปิดคลิป ขอบคุณ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆ ครับ บ๊ายบาย